ย้อมสีครับวันนี้ย้อมสีอะไรแม่
น้ำตาลเข้ม
ย้อมสีน้ำตาลเข้มครับ จัดแต่งทรงผมให้ดีๆสักก่อนเด้อ จึงค่อยย้อม จะยุ่งกันเนี่ย ผักไทยน้ำผักลาวไปพร้อมผสมกันยังเป็นตะฟังเป็นตะเบิง จับเป็นช่อขึ้นไปย่ำนั่นก็ไล่ลงมา เอาลงมาย้อม เท่าละหน่อยๆ
ปล่อยเพราะว่าปล่อยไล่ลงมา โอ้ยปล่อยลงมา
ไล่ไล่ลงมาตัว เอาไล่ลงมาตัวเอาเว้าเล่าเนาะถ้าพูดไทยก็ปล่อยค่อยๆปล่อยลงมาทีละหน่อย <laughs> ประมาณนี้ ฟังไปนำ ได้ภาษาลาวไปพร้อมนะครับ ค่อยปล่อยลงมาทีละหน่อยทำเป็นช่อไว้แล้วก็ ค่อยปล่อยลงมา แล้วค่อยย้อม ให้มันทั่วทุกเส้น ลาวกับลาวหลายภาคเนาะ ลาวอุดรลาวหนองคาย ลาวญ้อสกลไปจั่งซั้นมันก็เว้าบ่คือกันเด้ ไทยพวนไปอีก อันนี้เฮากระเทือนทั้งลาวทั้งไทยก็ ป้อมใส่น้ำกันโลดอืม ย้อมลากมาให้มันสุด ขยำเติมไป ซ้ำไปให้มันดูดเข้าไปในเป็นผม ผสมยาบำรุงด้วยแม่แม่
สมทุกที่
ผสมยาบำรุงให้ด้วย ในเนื้อสีนี่ ใส่ น้ำยาเชื่อมแกนด้วย
ใส่ทุกครั้งเวลาเฮ็ดสีผม
ใส่ทุกครั้งเลยนะครับน้ำยาเชื่อมแกนไม่ใช่อยู่ในกล่องอย่างเดียวนะต้องผสมให้เขาด้วย เพราะลูกค้าเขาไม่รู้หรอกว่าจะทำอะไรยังไง เราทำให้มันอยู่ได้นาน ทำเสร็จแล้วก็ให้อยู่ได้นาน ทำแล้วสวย ออกจากร้านไปให้เดินยิ้มออกไปเลย อย่าน้ำตาตกในออกจากร้าน ย้อมไม่ทั่วเลย ต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ถึงจะไม่เลอะ เปื้อนไปทั่ว ช่างคนนี้ใจเย็นมาก หน้าตาก็ดี ใช่ไหมแม่
น่ะตาตาพอดีก็สิได้ผัวบ่เนาะ <laughs> ถ้าเป็นสาวก็ว่าโอเคเราไปก็ได้เนาะพอเฒ่ามาโอ้ยจะหยังเป็นหยังเว้ย เบิ่งบ่เจอกะกะจักมาแต่ไส ตื่นมามื้อนี้เห็นแล้วจุดดำอันนี้เอ้ามันมาแต่ไสบัดบะว่ามันขี้นวล มันบ่แม่นมันมากะเฮาขึ้นกลางคืนบ่
กะอะไรแม่
กะขึ้นน้ำหนาน่ะล่ะผู้เฒ่า
กะ โอ้กะของความแก่นะบ่โอ้ยสังขาร
อืม
ก็เป็นไปละมนุษย์
บ่ต้องนอนหรอกกะก็สิบ่ขึ้น <laughs> เพราะว่าสังเกตมันสิขึ้นกลางคืน
อืม
<laughs> กลางเว็นบ่เห็น
แก่มาก็เป็นทุกคนแหละกะ
พอตื่นมามื้อนี้เห็นหม้องนี้ตื่นมาหม้องนี้เห็นหม้องนี้ผิดปกติโอ้เป็น
สังขารมันล่วงโรยเนาะ
ขึ้นบ่กะนี่ บ่ต้องนอนมันหม้องก็สิบ่กล้าขึ้น
เป็นผมบ่งามก็ยังว่าแต่งได้เลยเนาะ
อืม ถ้ากะขึ้นโอ้ยต้องไป นั่น หาหมอเฮ็ดเลสอกเลเซอร์อีกโอ้
ปล่อยไปตามธรรมชาติลดงามแล้วล่ะ ยังไงก็ตายไปทุกคนล่ะแต่ว่าตอนนี้ของามไว้ก่อน ขอสวยไว้ก่อนครับวันนี้ อืม ไม่ยอมก็ไม่ได้สังขารมันบ่งบอก เราต้องสวย ตลอดกาล
นี่เน้นโคนเพราะว่าหงอก
ต้องเน้นโคนไว้ครับ เพราะว่าจะได้ปิดหงอก
ตกไปมัดมือว่าจะตกมัดมือนี่ สามมือแล้วเด้ฝนตก